สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มารีวิว goketsu SSR บวกนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้จะเอานะครับ แต่ว่าตั๋วมันมีพอก็เลยจัดมานะครับ โอเคเริ่มแรกก็คือ มือก็สองดาวนะครับ อ่าของ อันนี้ผมก็มี ไม่มีทำสามดาวนะครับต่อมาอุปกรณ์ เอช พี อัตราคี เอช พี ความเร็ว เอช พี damage คีแล้วก็ความเร็วนะครับ การ์ด buff ก็เป็นสีทองสองอันนะครับ เอช พี ทั้งหมดเลยนะ สีม่วงหนึ่งอัน โอเคต่อมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมไม่มีของนะ ก็เลยจับยัดไว้แค่นี้ทักษะก็ยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ โอเคต่อไปผมก็รีวิวในหายนะบุกเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็โบลอสผมก็ได้ ยิงก่อนนะครับ โอเคโบลอสผมก็ห้าดาวแล้วนะครับ ยิงไปที่หกล้านหนึ่งต่อมา goketsu เตะเข้าไปนะครับ ไม่ตายนะครับหนึ่งล้านเก้าอย่างเบาคือของผมมันแค่สามดาวนะครับ ผมก็ได้ทีมที่ผมจะมารีวิวแล้วนะครับ
เป็นคอปูบมนะครับของผมคอกีริวกับซุปนะครับคือผมมีหลายตัวมากที่จะรีวิวแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยมารีวิวทีเดียวนะครับโอเคนี่คือโบลอสผมนะที่ห้าดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกยิงไปที่เกลวินก่อนนะครับไม่รู้จะตายไหมแต่ว่าผมรำคาญมันนะครับ โอเคไม่ตายนะครับ stun มาไม่เป็นไรนะครับไม่โดน goketsu แล้ว โอ
เกมปรับ goketsu เตะเข้าไปเลยนะครับ จังหวะนี้ สามล้านหกหายหมดแถวแล้วนะครับ ต่อมาด้วงผมก็ต่อยที่ยุงนะกันนะครับ โอเคต่อมาผมก็จะเปิด auto แล้วนะครับ ด้านนี้ก็ goketsu damage สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เยอะกว่าโบลอสอีกนะ มีอาวุธสามดาวด้วยนะ ผมเพิ่งรีทิ้งไป โอเค ใครอยากให้รีวิวอาวุธสามดาวบาคุซังก็บอกผมได้นะ ผมมาตีราชาใต้ดินนะครับ
ก็จะปล่อย auto เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นเกริว ulti นะครับก็โบลอสผมก็ยิงเข้าไป
สามล้านเก้า goketsu เตะ สามล้านเก้าเท่ากับโบลอสเลยนะครับ
แล้วก็ด้วงจิ้มเข้าไปนะครับผมไม่ได้เอาหมาลงนะ ที่บาคุ
สึก็ damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ พลังอ่าเยอะที่สุดก็คือสิบสี่ล้านห้าแสนนะครับ ก็แฟลชประกายแสงก็เดี๋ยวผมจะเอาร่างสองนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ